โอเคครับ กลับมาพบกับช่อง YouTube อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมา รีวิวตัว Positive grid spark CAB นะครับ เสียงอาจจะเบานะครับ ค่อยไปกดเพิ่มนะครับ เพิ่มเสียง ด้านหลังก็จะมีช่อง เยอะนะครับ ช่อง ปุ่มเปิดปิดนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะต่อนะครับ ต่อกับ เอฟเฟกต์ได้นะครับ ต่อกับเอฟเฟกต์ได้ตัวนี้ อันนี้ Type C ก็ได้นะครับผม Type C Volume ให้ Volume ปรับตรงนี้นะครับ Volume อันนี้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของทั้งหมด แต่ว่าเสียงโคตรดังนะครับ แค่ สองเปอร์เซ็นต์ เสียงโคตรดังนะครับ มีหลายเอาอะไรต่างๆมากมายครับ อันนี้ค่อยไป ดูอีกทีนะครับ ถามว่าซื้อมานานหรือยังนะครับ ถามว่าซื้อมานานหรือยังก็ดูจากตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับผม ตัวนี้รับประกันได้เลยว่า ออกงานได้นะครับ ใช้ออกงานนะครับ ตัวนี้ออกงานได้แน่นอนนะครับ อย่าว่าแต่ซ้อมเลย นะครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างหนักนะครับ ตัวนี้หนักอยู่หนักอยู่ เอาอุ้มบนตักยากนะ บอกเลย แต่ว่าในคลิปรีวิวบางช่องอาจจะอุ้มบนตักโอ้แต่ว่ามันมันหนักอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับ Positive grid spark CAB โอเค สรุปช่องที่ใช้ก็ต่อ เอฟเฟกต์ก็ เข้าตัวนี้อย่างเดียวนะครับ ช่องอื่นอาจจะไม่ได้ใช้ เพราะว่าไม่ได้เล่นเวที นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้า